ก็ต้องแก้ ต้องฝึกเบื้องต้นต้องมีความอดทน อยู่ในศีลอยู่ในพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยเนี่ยมันเป็นตัวควบคุมพฤติกรรมหยาบๆนะโยม มันเป็นตัวควบคุมพฤติกรรมหยาบๆถ้าเราไม่ล่วงพระวินัยก็ ไปไปมาๆมันก็ระงับลงโอ้มันทำไปผิดศีลอย่างเงี้ย แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ ให้เราพิจารณาถึงเรื่องกาย อย่างน้อยๆต้องเอาธรรมฝ่ายตรงข้ามไปข่มไว้ก่อน เพื่อจะระงับ ธรรมฝ่ายตรงข้ามอะไร อุปัชฌาย์ท่านให้มาตั้งแต่วันบวชแล้ว เธอจงไปพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนัง ผมขนเล็บฟันหนังปฏิโลม ปฏิโลมอนุโลมนี่พิจารณาไปกลับไปกลับไปกลับ ไปหน้าถอยกลับไปหน้าถอยกลับ พิจารณาไปแล้วก็ถอยกลับ ไปหน้าแล้วก็ถอยกลับอย่างเงี้ย ผมขนเล็บฟันหนังหนังขนเล็บฟันผมเนี่ยนะพิจารณาให้มันเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก คิดถึงฟันไม่แปรงคิดถึงหนังไม่ล้างคิดถึงผมไม่สระอย่างเงี้ย รังแคอย่างเงี้ยบนหัวขี้ฟันขี้ เล็บก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยมันเป็นการ เป็นการที่จะไปข่มธรรม ข่มไว้ก่อนเพื่อจะไม่ให้มัน เกิดอาการรุนแรงขึ้นมานะ นี่มันมีวิธีแก้หลากหลาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ นะ หยาบๆเลยต้องรู้จักอยู่ในพระธรรมวินัย ต้องรักษา ศีล นะต้องรักษาศีลหรือพระธรรมวินัยให้ดีแล้วทีนี้ก็มาจัดการในเรื่องของจิต มันดื้อนักมันมีกำลังขึ้นมาเราก็เอาธรรมฝ่ายตรงข้ามไปข่มไว้ก่อน ธรรมฝ่ายตรงข้าม มันเกิดความกำหนัดยินดีเพราะอะไรกามราคะ ก็เอาอสุภะเข้าไปข่มไว้ อสุภะเนี่ยเป็นธรรมฝ่ายตรงข้ามเพื่อจะไปข่มหรือวิคัมพนะข่มไว้ก่อน ข่มไว้เพื่อจะไม่ให้พวกกามหรืออารมณ์ต่างๆมันรุนแรงขึ้นมา มันก็พอระงับลงไปได้ พอมันระงับลงไปได้เราก็เดิน ปฏิบัติต่อปฏิบัติต่อเพื่อจะมาถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นทางกายทางใจ ทางความรู้สึก เห็นไหมเพื่อจะมาถอดถอนขันธ์ห้าถ้าถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ามันไม่เกิด นะอารมณ์เหล่านี้มันจะไม่เกิด นะมันมีหลากหลายวิธีเบื้องต้นต้องอาศัยอะไรขันติปรมังตะโปตีติขาขันติคือความอดทนอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งต้องมีความอดทนนะโยม